จะอธิบายเรื่องโปรแกรม HBO Go ส่งภาพไปหาทีวีได้อย่างไรบ้างนะครับ โปรแกรม HBO Go เนี่ยถ้าดูใน FAQ จะเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าไม่รองรับกับทีวี นั่นหมายความว่าเอาแอปไปลงใน Smart TV หรือลง Android Box ทั่วไป จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้ ผมลองทดลองติดตั้งดูแล้วในตัว Android Box นะครับ รุ่นทั่วไปเนี่ย โปรแกรมเนี่ยติดตั้งได้ แต่ไม่สามารถเล่น on demand ที่เป็นหนังได้นะครับ แต่ว่าทีวีทั่วไปทีวีช่อง HBO Family HBO Signature อะไรพวกนี้ดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมที่ไปติดตั้งบน Android Box หรือว่า Smart TV ที่เป็น Android TV ถ้าลงแอปบน Android TV นะ มันจะทำงานไม่สมบูรณ์ครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็ตาม FAQ ของ HBO Go คือต้องติดตั้งลงบนมือถือ iPhone หรือ Android แล้วก็ทำการ cast ไปหาทีวีเท่านั้น การ cast ไปหาทีวีเนี่ยมีอยู่ 2 ทาง คือถ้าเป็น Android ก็จะใช้ตัว Google Chromecast เป็นหลักนะครับ <coughs> ถ้าเป็น Apple แล้วเรามีตัว Apple TV เราก็จะใช้ตัวที่เรียกว่า AirPlay ตัว AirPlay เนี่ยต้องมี iPhone คราวนี้ตัว AirPlay เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ไอ้ตัว Apple TV หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ราคาของ Apple TV ประมาณรุ่นใหม่ล่าสุด 8,210 บาท คราวนี้ตัว Chromecast อธิบายตัว Chromecast เนี่ยก็จะต้องมีตัว Android TV บวกกับมือถือ Android จริงๆตัว iPhone ก็ส่งไปหา Android TV ได้นะครับ มี Android TV กับมือถือบวก Android หรือเดี๋ยวนี้มีรุ่นหนึ่งของ Xiaomi รุ่น Mi Box S มันเป็น Android TV Box ต้องใช้อุปกรณ์ 2 อันนี้คือเป็นทีวีเลยที่เป็น Android TV นะครับ หรือไม่ก็เอาทีวีรุ่นเก่าเนี่ยแหละ เป็น LED เป็น Smart TV อื่นที่ไม่ใช่ Android TV แล้วมาต่อกับ Xiaomi Mi Box S ซึ่งมันเป็น Android TV มันก็สามารถที่จะทำการส่งภาพไปได้ คราวนี้เราดูยังไงว่ามันเป็น Android TV หรือไม่ใช่ Android TV ในทีวีที่บ้านลูกค้าที่มีอยู่นะครับ ดูตามนี้นะครับ ตรงนี้จะบอกว่า Chromecast Built-in อันนี้หน้า Screen Saver นะ แต่ว่าวิธีการดูก็คือ เข้าไปที่ Setting นะครับ เนี่ย ที่ Setting แล้วก็ไป Device Preference มันจะเขียนว่า Chromecast Built-in ดูที่ About Android Security Patch อันนี้ชัดเจนนะครับ หรือไม่ก็ดูที่นี่ได้ มันจะต้องมีตัว Google Play แต่ไม่แน่ใจว่า Google Play เนี่ย เดี๋ยวนี้ เครื่องที่ไม่ใช่ Android TV ลงได้หรือเปล่านะ เข้าใจว่ายังลงไม่ได้ ต้องมี Google Play นะครับ อันนี้ชัดเจนว่าเป็น Android TV ถ้าเราไป search หา HBO แล้วเราติดตั้งก็ติดตั้งได้ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ มันใช้งานได้ไม่ดี นะ ตอนนี้วิธีการใช้งานนะครับ หนึ่งที่ตัวเราเตอร์ที่ตัว Wi-Fi นะครับ พูดถึงตัว Wi-Fi เลย ตัว Wi-Fi ที่ต่อกับทีวี ที่เป็น Android TV หรือว่าตัว MI Box S นะครับ ควรที่จะต่อสายแลน หรือถ้าเบื่อไม่ต่อสายแลน ไม่เป็นไรครับ ควรจะต่อที่คลื่น 5G เพราะมันจะใช้แบนด์วิดต์สูงมากนะครับ ความเร็วที่ผมทดสอบดูประมาณ ช่วง peak สุดที่ดึงหนังมาเนี่ย บางช่วงอาจจะสูงถึง 40 เมก คราวนี้ ตัวที่จะทำการ cast คือมือถือ ต้องต่อที่ network เดียวกันนะครับ ที่ network เดียวกันเท่านั้น จะเป็น iPhone หรือว่า Android ก็ได้ ถ้าตัวนี้ชื่อว่าตัว ผมตั้งชื่อ Wi-Fi ว่า 3BB @BR นะครับ สมาร์ทโฟนต้องจับตัวนี้ด้วย ทีวีถ้าต่อสายแลนไม่มีปัญหา แต่ถ้าเบื่อต่อ กับตัว Wi-Fi ต้องต่อกับ 3BB @BR ด้วยเท่านั้น ตอนนี้มีอีกคำถามหนึ่งว่า ถ้าสมมุติว่าที่บ้านมี Access Point 2 ตัว 2 ตัวนี้เชื่อมต่อกันด้วยสายแลน เช่น 3BB @GR แล้วเอามือถือต่อที่ตรงเนี้ย หรือว่าเอามือถือขึ้นไปข้างบน ไปจับกับ ไปสมมติทีวีข้างอันนี้อยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างล่าง ถ้าเอามือถือเนี่ยยังจับสัญญาณตัวข้างล่างอยู่แต่ถือขึ้นไปข้างบน แต่สัญญาณยังจับตัวข้างล่างอยู่ มันก็ไม่สามารถที่จะ cast ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นมือถือ ถ้าเผื่อจับตัวข้างล่าง แต่ว่ามือถือเอาไปใช้ข้างบน ก็ cast ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมือถือ ทีวีต้องอยู่ใน network เดียวกัน ต้องอยู่ใน network เดียวกันเท่านั้นนะครับถ้าจะอยู่ network ข้างล่างเนี่ยมันต้องมีการแก้ไขค่า config ในตัวเราเตอร์ด้วย ทั้งสองตัวให้มันไม่มีการบล็อกกันนะครับ แต่เอาโดย basic นะครับอันนี้ ก็ไม่ค่อยเจอ เอาโดย basic คือ Access Point ทีวีมือถืออยู่ network วงเดียวกันเท่านั้น คราวนี้วิธีการนะครับ พอมีตัว Android TV เรียบร้อยแล้ว ผมจะทดสอบให้ดูว่า ถ้าติดตั้ง ถ้าเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวข้างล่างนะ มันจะเป็นยังไง นี่จะเชื่อมต่อตัวข้างล่างนะครับ 5G ตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวข้างล่างแต่ว่าตัวข้างบนเนี่ย Android TV ต่ออยู่ ไปที่ HBO Go จะเห็นว่าไม่มีสัญลักษณ์ Chromecast นะครับสัญลักษณ์ Chromecast เนี่ยปกติจะขึ้นที่ทางมุมขวา จะไม่มี เปลี่ยนใหม่ครับ ผมมาเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับตัว Android TV นะครับ 3BB 5G @BR คราวนี้ดูที่ทีวี 3BB 5G @BR เข้าไปที่ HBO มีสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วครับ กด เล่นหนัง เรื่องนี้ โอ้ย เดี๋ยวออกจากโปรแกรมใหม่ก่อน เนี่ยครับ ไปละ มีสัญลักษณ์อยู่ เขาบอกว่า this video is playing on Chromecast นี่ตอนนี้ไปเล่นบนทีวีแล้วครับ คราวนี้แล้วมือถือทำอะไรได้บ้าง นี่ iPhone นะ เครื่องนี้เป็น iPhone ใช้งานอย่างอื่นได้เลยครับ สมมุติว่าปิดโปรแกรม HBO ได้ไหมนะ นี่ปิดโปรแกรม HBO แล้วนะครับ ไม่มีอะไรค้างอยู่ คราวนี้ Android TV ทำอะไรได้บ้างครับ รีโมท กดหยุดได้ เมื่อกี้โปรแกรมปิดไปแล้วนะ เล่นต่อได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะกด fast forward หรือว่ากดย้อนกลับได้ นี่ก็จะเล่นไปจนจบได้เลย คราวนี้จะลองที่ตัวมือถือที่เป็น Android บ้าง หลักการเดียวกันนะครับ ผมไม่เชื่อมต่อตัว Wi-Fi ข้างล่างให้ดูแล้ว จะดูเฉพาะการเชื่อมต่อกับตัว Android เลย ตอนนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกัน HBO ตอนนี้เจอสัญลักษณ์แล้วนะครับ ด้านขวา ส่งภาพ มันก็จะขึ้นว่า Cast to Android TV ในมือถือเราก็จะขึ้นแบบนี้ครับ
But we'll replace it too. The only thing of value here is our new friend.
มันบอก casting to Android TV แล้ว
You'll never get what you want from me. I'll fight you every step of the way. <laughs> No, you won't. You want to know how I know? Your family is still out of it.
คราวนี้เวลาถ้าเบื่อเราจะหยุด การ cast
Leave them out of this! Happily. I have no use for them.
เรากดคำว่า stop casting
But if you make life
ได้เลย ก็กลับมาเล่นที่มือถือใหม่ ย้ำอีกทีนะครับ ตัว Android Box ทั่วไปใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่า Google เขาไม่ได้ Certify ไว้ ตัวที่ลงได้ก็คือจะเป็น MI Box S Android Box ที่เป็น MI Box S นะครับ หรือไม่ก็เป็น Android TV MI Box S เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ครับ นี่คือ MI Box S รุ่นที่เป็น Android TV ด้วย แล้วก็รีโมทก็จะเป็นรีโมทบลูทูธสงสัยสอบถามได้นะครับ